ดาวเสาร์นะคะเกิดการโคจรผิดปกติคือการโคจรถอยหลังนะคะเรียกว่าเป็นความผิดปกติวิปริตของดวงดาวนะคะในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมก็ถอยหลังกลับมาอยู่กับดาวราหูก็เกิดเรื่องใดผันผวนพลิกล็อกได้สำหรับชาวกรกฎไปรับฟังกันได้นะคะใครสนใจเรื่องการตีความดวงดาวนะคะตามหลักการโหราศาสตร์ไทยฝากกดติดตามช่อง Hora59 ไว้นะคะสำหรับดาวเสาร์นะคะเขาเป็นดาวที่โคจรค่อนข้างนานนะคะแต่ละภพเรือนใช้เวลาถึงสองปีครึ่งนะเมื่อเดือนพฤษภาคมย้ายไปแล้วนะคะก็คือไปอยู่ในภพสุภะของชาวกรกฎและในเดือนสิงหาคมวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะคะก็ถอยหลังกลับมาเข้าสู่ภพเรือนมรณะอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยรอบนี้ก็จะอยู่ร่วมกับราหูก่อเกิดเป็นคู่มิตรใหญ่นะคะสำหรับชาวกรกฎดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนปัตตานินะคะมีความหมายหลายสิ่งนะคะส่งผลในข้อที่หนึ่งนะคะภพมรณะของชาวกรกฎนะคะอยู่ตรงข้ามกับภพเรือนการเงินดังนั้นเมื่อมีดาวคู่มิตรไปอยู่นะคะช่วงนี้จะเป็นจังหวะที่ชาวกรกฎก็เกิดโชคทางการเงินได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเก่าย้อนเอากลับมาทำใหม่นะคะเรื่องราวเกี่ยวข้องเงินมรดกเงินสินทรัพย์นะคะการนำของเก่าไปเปลี่ยนเป็นทุนนะหรืออะไรที่เป็นเชิงผลงานเก่าในอดีตนะคะเรียกว่าเป็นช่วงที่ได้เงินจากเรื่องในอดีตของเก่าเนื่องจากดาวเขาย้อนถอยหลังกลับมานะคะการขายลิขสิทธิ์นะคะการได้รับเงินที่ครบวาระครบสัญญาพอดีนะหรือเป็นช่วงที่ชาวกรกฎมีเหตุนะคะหยิบยกเรื่องมรดกสินทรัพย์พินัยกรรมการแบ่งสรรปันส่วนกลับมาในช่วงดังกล่าวได้นะคะสำหรับดาวเสาร์ก็อยู่ในช่วง ยี่สิบสาม สิงหาคมถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ปี หกเก้า นะคะและเดี๋ยวก็จะโคจรเดินหน้าเข้าภพเรือนสุภาอีกครั้งหนึ่งนะคะ การงานการค้านะคะอาจจะมีลักษณะการหยิบยกเอาโปรเจกต์เก่าโครงการเดิมนะคะหรือคู่ค้าคู่สัญญาเรื่องของการกลับไปยังแวดวงเก่าๆความสามารถในอดีตนะก็ย้อนกลับมาได้นอกจากนี้นะคะเป็นความหมายเรื่องราวการเกี่ยวข้องนะคะกับการจัดการเชิงการเงินได้บางท่านที่มีหนี้สินนะคะหรืออยากจะก่อหนี้ก่อสินช่วงนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นหนี้ได้แต่ได้มาซึ่งสินทรัพย์ในขณะเดียวกันบางท่านอาจจะเป็นจังหวะที่อยากจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะคะต้องเกี่ยวข้องกับการจัดการทางการเงินนะเพื่อจะปลดภาระต่างๆด้วยนะเนื่องจากการถอยหลังของดวงดาวนะคะก็บ่งบอกถึงการย้อนกลับไปแก้ไขปัญหาหรือเกี่ยวข้องกับการจัดการเรื่องราวปัญหาในอดีตให้จบสิ้นไปนะคะสำหรับในอีกความหมายหนึ่งนะคะก็หมายถึงการใช้เงินเพื่อเกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมได้ด้วยนะเนื่องจากดาวเสาร์ก็จะอยู่ในภพเรือนมรณะซึ่งหมายถึงการใช้เงินนะคะไปกับการซ่อมแซมบำรุงนะสินทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นบ้านช่องบ้านเรือนนะคะหรือเป็นช่วงเวลานะจังหวะนี้ก็คืออ่าเกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมบ่อยบางทีก็เป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดินหรืออยู่ดีๆก็มีโปรเจกต์โครงการที่จะรีโนเวทปรับปรุงบ้านช่องบ้านเรือนนะให้มันขยับขยายเติบโตได้นะเพื่อให้ลูกหลานบริวารหรือเอาไปทำมาหากินนะคะดังนั้นถ้าเราพูดในข้อแรกมันก็เกี่ยวข้องกับสภาวะทางการเงินของชาวกรกฎที่จะมีทั้ง เรื่องที่ดีนะไม่ว่าจะเป็นเงินเก่าเงินเดิมในขณะเดียวกันจังหวะรายจ่ายการใช้เงินหรือการจัดสรรเงินก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวนะคะสำหรับในข้อที่สองนะคะเป็นเรื่องความหมายเชิงเปลี่ยนแปลงเนื่องจากภพเรือนนี้นะคะก็คือเรื่องของการปรับเปลี่ยนด้วยนะมรณะคือการจบลงจบวาระนะคะดังนั้นชาวกรกฎก็จะมีเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะเช่นจะมีจังหวะที่ได้ข่าวคราวโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องคู่สัญญาเรื่องการงานนะคะที่มีการปรับเปลี่ยนเนื่องจากคำว่ามรณะก็คือจบลงจากเรื่องเก่านะไปเข้าสู่เรื่องอะไรที่เป็นเชิงใหม่ๆได้ เป็นความหมายถึงการทำงานเชิงหุ้นส่วนนะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันนะโดยเฉพาะเรื่องราวของการทำงานเกี่ยวข้องกับคู่ค้าคู่สัญญานะคะอาจเป็นสภาวะที่ต้องตัดสินใจเชิงการงานการเปลี่ยนแปลงมาเยือนนะคะหรือแม้แต่เรื่องราวการงานที่เกี่ยวข้องต่างประเทศทางไกลนะช่วงนี้ก็เป็นได้ที่จะก่อเกิดความเปลี่ยนแปลงการปรับตัวเยอะนะเนื่องจากดาวเสาร์นะคะก็เป็นดาวใหญ่นะแล้วไปอยู่ในภพเรือนมรณะเป็นคู่มิตรกับราหูนะคะรับความเป็นคู่มิตรนะคะก็ส่งผลดีบางครั้งการเปลี่ยนแปลงนำไปสู่สิ่งใหม่นะคะที่ใหญ่กว่าเดิมนะหรือไปเป็นช่องทางการหาเงินในรูปแบบที่เราไม่เคยหยิบจับทำมาก่อนนะเรียกว่าการจบลงในทุกครั้งมันก็จะมีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะก่อเกิดการเปลี่ยนแปลงงานการนะเช่นสภาวะการปรับเปลี่ยนชีวิตประจำวันนะคะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนโยกย้ายหรือการงานการค้าเชิงต่างประเทศนะคะมีเหตุเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์กฎระเบียบนะเรียกว่าอะไรที่อยู่มานานๆนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เกิดความเปลี่ยนแปลงได้ง่ายและผันผวนนะคะเนื่องจากเขาเป็นคู่มิตรใหญ่ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้ชาวกรกฎต้องปรับตัวมากนะคะอย่างไรก็ตามชาวกรกฎเป็นราศีธาตุน้ำนะคะปรับตัวได้ไวนะคะสิ่งใดที่เกิดขึ้นก็จะสามารถปรับตัวให้เข้ากับเรื่องราวใหม่ๆได้อย่างรวดเร็วนะถึงแม้ในช่วงแรกๆก็อาจจะเครียดเครียดวิตกกังวลนะแต่ก็จะสามารถผ่านพ้นได้นะคะ เป็นจังหวะที่การหาเงินหาทองนะคะจากความเปลี่ยนแปลงหากปรับตัวไวนะตามคุณสมบัติดีของชาวกรกฎนะคะก็อาจจะหยิบฉวยคว้าเงินได้จากเรื่องราวกระแสนิยมนะคะปรับตัวเข้ากับสิ่งใหม่ได้ทำให้เรื่องราวการดำเนินชีวิตการหาเงินนะคะปรับเปลี่ยนไปในรูปแบบใหม่ในขณะเดียวกันก็ก่อเกิดผลดีเพราะความเป็นคู่มิตรนั่นเองนะคะรับในข้อสุดท้ายนะคะเป็นความหมายของดาวเสาร์โดยตรงนะก็คือเรื่องคู่ครองความรักการคบหานะคะชาวกรกฎถือว่าความรักมีลักษณะวกวนได้เนื่องจากเดิมเนี่ยอยู่ในภพสุภะนะคะคือเรื่องความคืบหน้าก้าวหน้าพอถอยหลังกลับก็ไปเข้าสู่เรื่องราวการเปลี่ยนแปลงนะคะชาวกรกฎจึงยึกยักเชิงความรักได้นะไม่ว่าจะเป็นการรีเทิร์นนะคะการคบหาที่ตัดสินใจยากความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือเกิดความยืดเยื้อนอกจากนี้นะคะเป็นความหมายเรื่องราวของการกลับไปคบหาคนเก่าๆเดิมๆเรียกว่านะคะความรักก็อาจจะดู ความสัมพันธ์ในการคบหายืดเยื้อวกวนนะคะหากมีเรื่องของการตัดสินใจช่วงนี้จะเป็นได้ที่มันก็จะค้างคาในช่วงนี้เนื่องจากดาวถอยหลังในภพมรณะเดี๋ยวก็จะเดินหน้าต่อในปีหน้านะคะดังนั้นก็เป็นช่วงที่ชาวกรกฎก็ต้องบริหารความสัมพันธ์ให้ดีนะคะ เป็นเรื่องราวเชิงคู่กรณีได้นะนอกจากเป็นเรื่องความรักแล้วนะคะความขัดแย้งอันนี้ก็ยืดเยื้อได้เหมือนกันนะชาวกรกฎที่มีเรื่องราวข้อตกลง ที่ไม่ลงตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นเชิงกฎเกณฑ์กฎระเบียบก็ได้ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่บางอย่างจะยืดเยื้อค้างคานะคะรอคอยคำตอบหรือว่ามีความไม่ชัดเจนในบางอย่างในชีวิตบางทีก็เป็นเรื่องการงานก็ได้หรือเรื่องข้อตกลงนะคะการเจรจาไกล่เกลี่ยประนีประนอมถือว่าเป็นจุดที่เกิดความยืดเยื้อใครที่ได้ประโยชน์จากความไม่จบไม่สิ้นยืดเยื้อนะคะช่วงนี้ถือว่าเหมาะสมนะในช่วงสิงหาคมถึงกุมภาปีหน้านะคะ ความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นอะไรที่เป็นเชิงยืดเยื้อดึงเรื่องนะก็จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ได้นะคะ และความหมายสุดท้ายนะคะก็คือมรณะเรื่องราวเชิงสุขภาพนะคะชาวกรกฎก็จะมีเรื่องราวการใช้เงินใช้ทองใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับสุขภาพมากขึ้นได้ในช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นของตัวเราของคนในครอบครัวนะเรียกว่าดาวเสาร์ก็ถอยหลังกลับเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะคะ โรคภัยไข้เจ็บเก่าๆเดิมๆนะคะใครที่มีปัญหาปวดคอบ่าไหล่ทำงานนั่งท่าเดิมนานๆนะคะก็อาจจะแวะเวียนมาในช่วงนี้นะหรือมีปัญหากับเรื่อง ฟันนะคะเรื่องของกระดูกเส้นเอ็นต่างๆบางทีมันก็ไม่ใช่ตัวเราแต่เป็นเรื่องบุพการีคนใกล้ตัวในบ้านก็ได้เนื่องจากดาวเสาร์ในความหมายหนึ่งมันก็คือผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิงนะคะทำให้ชาวกรกฎก็จะต้องเกี่ยวข้องนะสัมพันธ์กับเรื่องสุขภาพบ่อยในขณะเดียวกันมันอยู่ตรงข้ามเรื่องเงินนะเราก็อาจจะมีลักษณะการจับจ่ายใช้สอยเชิงนี้ในจังหวะที่ดาวเสาร์ถอยหลังได้นะคะกับดาวเสาร์นะคะเป็นความตึงเครียดนะคะเป็นความวิตกกังวลเป็นความเหน็ดเหนื่อยบางทีก็เป็นจังหวะที่ทำให้ชาวกรกฎเนี่ย วิตกกังวลเครียดเยอะนะคะเมื่อเขาถอยหลังส่วนหนึ่งก็คือทำให้เรื่องราวเหล่านี้บรรเทาลงไปนะเช่นเรารู้สึกปลงกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะตกผลึกทางความคิดหรือรู้สึกควบคุมสิ่งต่างๆได้ดีที่สุดเท่านี้นะอะไรที่เกิดขึ้นก็คงต้องปล่อยไปตามยถากรรมนะเรียกว่าชาวกรกฎ ก็เกิดสติปัญญารับมือกับเรื่องราวต่างๆได้นะทำให้ความแบกรับความทุกข์ความเครียดของชาวกรกฎจะถูกจัดแจงได้ดีขึ้นเนื่องจากดาวเสาร์ก็ถอยหลังไปนะคะ เป็นรูปแบบปรากฏการณ์นะคะที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะซึ่งเป็นความผันผวนของดวงดาวนะคะสิ่งใดที่เราตึงเครียดมากๆนะคะบางทีก็อาจจะไม่ได้ร้ายอย่างที่เราคิดในขณะที่เรื่องราวที่เราหวังไว้มากๆบางทีมันก็ชะลอตัวไปนะเรียกว่าเป็นจังหวะความผันผวนแปรปรวนของดวงดาวนะคะอย่างไรก็ตามความเป็นคู่มิตรก็ก่อประโยชน์และรับผลกับชาวกรกฎโดยเฉพาะเรื่องเงิน ดังที่ได้กล่าวไปนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวกรกฎนะคะขอให้ในช่วงดังกล่าวชาวกรกฎบุญรักษาเทวดาคุ้มครองผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้อย่างดีแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ